หนุ่มเขมรคนนี้ลั่นบอกว่าชาตินี้จะไม่ขอมีแฟนเป็นคนไทย เพราะหญิงไทยไม่ถูกสเปคหรือว่าไม่สวย หนุ่มเขมรคนนี้จะไม่เอาสาวไทย เพราะสาวไทยเป็นคนที่ไม่สวยเขาบอกแบบนี้ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปหนุ่มเขมรพูดทำไมถึงไม่ชอบสาวไทยทั้งๆที่คนหลายคนพากันจับจ้องอยากไล่หญิงไทยมาเป็นแฟน แต่หนุ่มเขมรคนนี้คงจะดอหน้าดูถึงไม่ชอบหญิงไทย แล้วบอกว่าชาตินี้จะไม่ขอมีแฟนเป็นคนไทยอีกเลย
ผมจะไม่ขอมีเมียคนไทย คนไทยไม่สวย
หวัดดีเด็กอ้วน ไหนบอกว่ากัมพูชาน้ำไม่ท่วมล่ะ เห็นบอกว่าที่น้ำท่วมประเทศไทยคือคนไทยไปทำเวรทำกรรมมาใช่ปะ แต่ตอนเนี้ยกัมพูชาน้ำท่วมแล้ว แล้วกัมพูชาไปทำเวรทำกรรมให้ใครอย่าลืมกลับไปถามพ่อแม่ด้วยนะหนู แล้วพ่อแม่อย่าลืมบอกเด็กด้วยนะว่าที่น้ำท่วมมาเพราะว่ากัมพูชาไปทำเวรทำกรรมให้ใครเนาะชอบนะสอนผิดผิดอืมงั้นให้เด็กมันย้อนกลับถามด้วยนะไอ้เด็กอ้วน อย่าลืมนะหนูเคยเรียนประเทศไทยกินข้าวประเทศไทยสำนึกบุญคุณเขาด้วยนะหนู อืม อย่าอย่าเชื่อผู้ใหญ่แบบนี้เชื่อถือไม่ได้ อย่าลืมกลับไปถามพ่อแม่นะคะว่าทำไมกัมพูชาน้ำท่วม แล้วที่กัมพูชาน้ำท่วมอะไปทำอะไรให้ใครเนาะเพราะว่ากัมพูชาไม่รู้จักภัยวิบัติภัยธรรมชาติอะไรเงี้ยกัมพูชาไม่รู้จักรู้จักแค่เวรกรรมงั้นกลับไปถามเขานะว่ากัมพูชาไปทำเวรทำกรรมให้ใครถึงน้ำท่วมโอเคนะคะเด็กอ้วน
สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องพบพอกับสาวน้ำอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือล่าสุดพี่น้อง มีหนุ่มเขมรชื่อดังเลยแหละตอนนี้ก็ถือว่ากำลังเป็นไวรัลในโลกโซเชียลของทางเขมรเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มเขมรคนนี้ก็ถือว่าหน้าตาเพิ่นนี่สุดยอดเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้กล่าวไว้ว่าชาตินี้นะสิบ่ขอมีแฟนเป็นคนไทยพุ่นนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเป็นหญิงไทยต้องพากันอกหักเป็นแถวเด้อพี่น้อง เพราะว่าหนุ่มเขมรเพิ่นประกาศลงโลกโซเชียลพี่น้องอย่างเด็ดขาดเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดคิดอยากมักหนุ่มเขมรก็ถือว่าอกหักเนาะพี่น้องถ้าสาวไทยคนใดอยากมักเพราะว่าหนุ่มเขมรคนนี้แล้วก็เว้า เต็มซบเต็มปากว่าเราสิบ่เอาหญิงไทยนะพี่น้องเนาะสิบ่เอาคนไทยมาเป็นแฟนเพิ่นว่าคนไทยหญิงไทยบ่ใส่สเปคของเพิ่นเพิ่นน่ะพี่น้อง โอ้สนามเองได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ถือว่า เฮ็ดให้หญิงไทยนี่พากันอกหักเนาะพี่น้องเนาะพากันอกหักเพราะว่า หนุ่มเขมรคนนี้เพิ่นหล่อเกินหั้นนะพี่น้อง หล่อเกินแล้วก็เลยเพิ่นประกาศแบบนี้คนที่อยากมักเพิ่นคนที่แอบมักเพิ่นก็ได้อกหักเนาะพี่น้อง อกหักเลยเพราะแล้วหล่อแห้งนะพี่น้องนะแล้วคือลาวละ นะแล้วไปขายกับลาร่าเกาหลีนะพี่น้องแล้วกะเอามาบอกในแน่ไรพี่น้อง กะเอามาบอกในแน่ใดว่าเพิ่นน่ะสิบ่ขอมีแฟนเป็นคนไทยพี่น้อง ทั้งๆที่หน้าตาเพิ่นก็ซ้ำ คนเก็บขยะ ซ้ำคนมาแต่เผาถ่านเนาะพี่น้องหน้าตาเพิ่นก็ได้ ทั้งๆที่คำนี้นะคนไทยต้องเป็นคนเว้าเนาะ คนไทยเป็นคนบอกคำนี้ว่าสิบ่เอาหนุ่มเขมรหรือว่าสาวเขมร นะเป็นแฟน แต่ว่าหนุ่มเขมรคนนี้ก็เลยออกมาบอกก่อนตอนนี้ก็ถือว่าเป็นไวรัลในโลกโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะที่กำลัง โด่งดังนะพี่น้อง เพิ่นก็เอาสมองส่วนใดคิดเนาะว่าเพิ่นบ่เอาหน้าตาเพิ่นหล่อเหลาส่ำใดเพิ่นมีงานการดีส่ำใดจึงอยากให้หญิงไทยมักเพิ่นหั้นนะพี่น้อง คนไทยแค่เป็นคนน่ะคนหญิงผู้สาวไทยหรือว่า ผู้หญิงคนไทยนะพี่น้อง เห็นว่าเพิ่นเอาเพิ่นก็เลือกเพิ่นก็บ่ได้เอาหรอกแบบว่าคนม่อมแม่มแบบน้ำคือบ่อาบไผสิมักเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นดูดีว่าเพิ่นคักผู้หนึ่งเนาะพี่น้องเพิ่นยังกล้าประกาศออกไปหั้นนะตอนนี้ก็มีทั้งคนไทยมีทั้งคนเขมรเองก็พากันล้อเลียนแบบกันหลายเนาะพี่น้องว่า ลางคนหญิงไทยเพิ่นก็ออกมาเฮ็ดแสดงแบบอกหักที่หนุ่มเขมรสิบ่เอาหญิงไทยจังซี่นะพี่น้องก็ถือว่าลง ดังแล้วก็หลายเลยแหละในตอนนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ คนเขมรบอกว่า ประเทศไทย น้ำท่วมไฟไหม้แผ่นดินไหว มันบ่แม่นภัยธรรมศาสตร์นะพี่น้องเพิ่นบอกให้ คนไทยพี่น้อง บอกให้ประเทศไทยแต่ล่าสุดตอนนี้พี่น้องสาวเขมรชื่อดังเพิ่นก็ได้ออกมาเล่าความจริง ว่าทางเขมรบอกให้ประเทศไทยว่าไฟไหม้น้ำท่วมมันเป็นภัยธรรมศาสตร์แล้วเขมรเลยพี่น้อง แล้วเขมรเลยน้ำท่วมหนักตอนนี้นะภัยหยังพี่น้อง ภัยหยังบาดนี้พี่น้อง ภัยที่แบบว่าเวลาให้คนไทย เฮ็ดให้คนไทย อยาก บ่อยคนไทยแล้วน้ำท่วมเขมรนี่มันเป็นภัยหยังพี่น้องสานาว่ามันเป็นภัยธรรมศาสตร์คือกันนะพี่น้องเนาะมันอาจจะเป็นภัย กรรมที่คนเขมรเลยทำไว้กับคนไทยเนาะพี่น้องสาวเขมรคนนี้ก็ออกมาเว้าหมดเปลือก ว่าน้ำท่วมเขมรหนักตอนนี้นะ เฮ็ดให้ข้าวของเสียหายพี่น้องบ้านเฮือนประชาชนก็อู้พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าไหลไปตามน้ำมีทั้งรถทั้งอิสังไหลไปตามน้ำแล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนออกมาร้องขอแบบว่าโอ้ขอให้คนไทยมาช่วยเหลือแน่เพิ่นว่า ขอโอกาสขอร้องให้คนไทยเห็นอยากให้คลิปนี้เผยแพร่ออกไปดังๆเพื่อจะให้คนไทยได้เห็นแล้วก็ให้คนไทยเข้ามาช่วยพุ่นน่ะพี่น้องนี่แหละเขาบอกว่าเวรกรรมบ่ต้องรอศาสนาเนาะพี่น้องเนาะ เวรกรรมนี่ครับบ่ต้องรอถึงศาสนาว่า ว่าเวรกรรมสิตามสนองพี่น้อง เวรกรรมมันเห็นในไวๆนี่แหละพี่น้องเห็นในไวๆเห็นคาตา เนาะพี่น้องเพราะว่าน้ำท่วมแต่ละปีนะ คือน้ำท่วม บ่ว่าสิเป็นพม่าประเทศลาวเขมร ถ้าเจอประสบภัยนะพี่น้อง คนไทยมักจะเข้าไปซอยเรืออะไรพี่น้องเข้าไปซอยเรือให้ข้าวปลาอาหารแห้งแล้วก็ซอยเรือ ผู้ที่ติดอยู่ในเฮือนในศาลคนไทยเพิ่นก็เอากู้ภัยเข้าไปซอยเรือเนาะพี่น้องแต่ว่าล่าสุดตอนนี้นะพี่น้อง ทางเขมรน้ำท่วมหนักเพราะเนื่องจากว่า ฝนมันตกเนาะพี่น้องเนาะฝนตกอย่างหนักหน่วงและท่อระบายมันระบายบ่ทันพี่น้อง เฮ็ดให้น้ำท่วมเฮือนซานประชาชนพี่น้องเขมร เป็นแนวใดบาดนี้พี่น้องยังสิปากดีปากเก่งบ่ให้คนไทยอีกบ่ ผู้ใดเป็นบาปเป็นกรรมพี่น้องเนาะ มีสานาว่ามันเป็นภัยธรรมศาสตร์แล้วเป็นบาปกรรมของเขมรเนาะพี่น้องเนาะ ของเขมรแต่เคยบอกให้คนไทยว่าคนไทยนี่เป็นบาปเป็นกรรมที่เฮ็ดให้พวกเขมรพุ่นนะพี่น้องทั้งๆที่คนไทยบ่ได้เคย สิ เฮ็ดบาปกับผู้ใดเนาะพี่น้องคือ เกิดสงครามก็มีแต่พวกเขมรเป็นคน เริ่มก่อน แล้วพ่อพ่ายแพ้มากกับมาลาคนไทยบอกให้คนไทยสารพัดละเพพี่น้อง แล้วตัวเองบาดเจ็บพี่น้องพอบาดเจ็บ ก็อยากขอมารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลของประเทศไทย อยากเอาทหารที่บาดเจ็บมารักษาอยู่ฝั่งฝั่งไทย ถ้าเจ้าเก่งจริงเจ้าบ่ต้องพึ่งพาอาศัยหมู่พี่น้องเจ็บก็ต้องรักษาอยู่บ้านตัวเองบ่แม่นสิเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกบ่รู้จักสำนึกบุญคุณ พอเจ็บ ตัวเองเป็นคนยิงใส่หมู่ก่อนเป็นคนอยากทำลายหมู่แต่ตัวเองเจ็บและอยากมาขออยากมารักษาอยู่บ้านหมู่คนไทยเขามีสมองเขาบ่ได้โง่บ่ได้โง่ให้พวกเขมรอีกต่อไป เนาะพี่น้องเนาะมีแต่พวกเขมรน่ะงมงาย ยังอยู่ ในที่เดิมๆบ่พัฒนา บ่ยอมพัฒนาตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละคือพวกเขมรพี่น้อง ลางคนก็อู้เว้าเก่งอวดเก่งแบบท้าทายคนไทย แนวนั้นแนวนี้ว่าอยาก เห็นคนไทย ถ้าคนไทยเก่งจริงเพิ่นรออยู่หม้องนั้นหม้องนี้อยากให้คนไทยมาเลยเพิ่นว่าพี่น้อง บ่ต้องมาท้าทายก็ได้พี่น้องเอ้ย บัดคนไทยเอาจริงแล้วสิหัวหดอยู่ในถ้ำในรูบ่กล้าออกมาบ่กล้าโผล่หัว นี่คือนิสัยของพวกเขมรเนาะพี่น้องนิสัยอวดเก่งอวดดีเก่งแต่ปาก แต่การกระทำแล้ว หดอยู่ในรูในหลุมบ่กล้าเพราะว่ากลัวตุยเนาะพี่น้องเนาะกลัวตุย นี่แหละสาวน้ำเองก็ออกมาว่าในมุมมองสาวน้ำเนาะ ที่หนุ่มเขมรคนนี้เพิ่นบอกว่าบ่เอาสาวไทยก็อู้สาวน้ำเบิ่งแล้วก็อดหัวบ่ได้เด้อพี่น้องอดหัวอดขำบ่ได้ว่าเพิ่นเอาความคิดส่วนใดออกมาคิดว่าเพิ่นบ่เอาหั้นนะพี่น้อง แล้วเพิ่นบ่เบิ่งใบหน้าเพิ่นเองเนี่ยบ่ว่าหมู่สิเอาอยู่บ่หั้นนะพี่น้องเพิ่นหล่อมาแต่ไส หลังก็หักหน้าแปะๆดำปีๆผมก็มักยาวอู้ยพี่น้องเอ้ย ส่ำคนมาแต่เผาถ่านใหม่ๆ ยังกล้าออกมาเว้าว่าเพิ่นบ่มักสาวไทยนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้สาวไทยก็ถือว่าอกหักกันไปเป็นแถวเนาะถ้าว่าอยากมักหนุ่มคนนี้ก็พากันตัดใจเด้อสาวไทยเพราะว่าเราบ่เอาแล้วพี่น้องเราสิบ่เอาสาวไทยเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเด้อพี่น้องถ้าว่าสนำบ่ผิดพลาดประการใดก็ต้อง